สวัสดีค่ะ พี่ศรีรัตน์นะครับเพื่อนๆ <coughs> โอ้ย <coughs> เลย มาตกแต่งเนาะมาตกแต่งต้น หม่อนเพื่อนต้นหม่อน มันกำลังเข้าฝนนะเพื่อนๆนะก็มาตกแต่งมันไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดออกไปมาใหม่ เนี่ย นะ ตัดกิ่งมันเนี่ยเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าเขาเริ่มจะมีลูกมี เขาเรียกอะไรมันเป็นตุ่มๆอย่างเงี้ยขึ้นมาเนาะนี่ เนี่ย มันก็จะ มีลูกมีหน่วยนะเพื่อนๆนะเห็นไหม เริ่มติดลูกแล้ว อ่ะมาค่ะ กรรไกรพี่ไปไหน นี่ ไอใบพวกนี้นะเพื่อนๆเนี่ยที่เราตัดไปเนี่ยนะฮะ ยอดอย่างนี้นะเอาไป ใส่ ต้มไก่นะเพื่อนๆเนี่ย ใส่ต้มไก่ อร่อย นี่กิ่งนะพอเราตัดมาอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะเอาไปชำได้นะ อันนี้มันหม่อนเชียงใหม่นะเพื่อนๆเนี่ยชำเสียบลงไปเนี่ยเสียบลงไปเฉยๆมันก็ติดแล้วนี่ นะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพี่ศิรัตน์ต้องมาปรับปรุงดินเขาด้วยเนาะเพราะว่ารากเขาลอย มันโดนน้ำฝนเนี่ยเห็นไหมรากลอยเห็นไหมนี่เพื่อนๆนะ แล้วพี่ก็จะเอาไอ้ อะไรนะ หยวกกล้วยหยวกกล้วย นี่ มากบโคนเขา มันช่วยได้นะเพื่อนๆนะหยวกกล้วยเนี่ย ช่วยเกี่ยวกับพวก เติมธาตุไนโตรเจนเนาะแล้วก็กบ ให้ความชุ่มชื้น เนี่ย อันนี้นะเพื่อนๆนะนี่ ก็เสียบลงไปเลยนะ มันก็ติดขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยก็เอากิ่งแก่ๆหน่อยนะ เสียบลงไป มันก็ชำง่ายดีนะหม่อนเนี่ย เนี่ยอยากจะได้อีกสักกระถางหนึ่งนะเพื่อนๆเนี่ย ชำไว้ก่อน เดี๋ยวนี้จะลองดู นะ นี่จะลองดูนะว่ามันจะได้ไหม เนี่ย ตัดไปเลย อันนี้เอาแค่กิ่งเดียวพอเนาะเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะอ่อนไปนะนี่ ริดใบออกนะ ตัด กันมันคายน้ำหน่อย คราวที่แล้วพี่ศิรัตน์เสียบไว้มันก็ได้นะ แต่อีกกิ่งนึงนะไม่ได้เนาะตายไป ไม่รู้ว่ากิ่งมันอ่อนไปเปล่านะแต่นี่เดี๋ยวจะลองใหม่ มันจะได้ไหม เสียบไปเลย เสียบไป ไงมันแต่นี่กิ่งมันแก่เนาะมันก็เลยได้เพื่อนๆนะแต่นั้นมันอ่อนนั่นน่ะ อันนี้แก่ นะคะ นี่ พวกนี้ก็เอาไปต้ม ใส่ไก่ได้นะ มันทำให้ไก่มันเปื่อยเนาะใบหม่อนน่ะ ไปทำชาก็ได้นะถ้าใครมีเยอะๆพี่ศิรัตน์ก็ยังไม่ได้ทำเลยเนาะชา <laughs> เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาเพื่อน ทำแต่อย่างอื่น ใส่ไปเลย ใช้ประโยชน์อะไรได้ตั้งหลายอย่างนะเนี่ย หยวกกล้วยเนี่ย พอเอามาใช้แล้วมันดีนะพี่ศิรัตน์ก็อู้เสียดาย จริงๆแล้วถ้ามีเวลานะ สับๆแล้วตากแห้งไว้ก็ดีนะเพื่อนๆ <coughs> เอามาใช้มาเป็นวัสดุปลูกแทน อะไรนะ มะพร้าวสับได้เลย มันดีด้วยนะพี่ศิรัตน์เคยใช้เป็นวัสดุปลูกนะโอ้โห ดินนี้แบบ ซุยสุดยอดเลย เป็นไนโตรเจนเนาะ ใส่ไปเลย นี่ กบรากไว้หน่อย เพราะว่าบางทีฝนไม่ตกมันร้อนมากนะเพื่อนนะร้อนสุดๆเลย สุดๆเลยแหละ เดี๋ยวพอมันย่อยสลายไปนะเพื่อนๆเนี่ยพอมันย่อยสลายไปมันก็กลายเป็นดินนะนี่ เนี่ยกลายเป็นดินกลายเป็นปุ๋ยเนี่ย มีเสียแล้วก็มาใส่ให้ โอ้ อันนี้เดี๋ยวจะเอาไป เก็บ เอาไปใส่ต้มไก่เพื่อน ต้มไก่นะ สุดยอดเลยยอดหม่อนเนี่ยนะใส่ต้มไก่อร่อยนะเพื่อนใครยังไม่เคยลองไปลองเลยค่ะ <coughs> แต่งไว้หน่อยเนาะเพราะเขาออกกำลังออกนะ แต่งไว้หน่อย ถ้าเราไม่แต่งมันแล้วลูกมันจะไม่ใหญ่นะเพื่อนๆนะต้องแต่ง คราวที่แล้วพี่ศิลาแต่งกิ่งนะมัน เราแต่งกิ่งได้เนาะโอ้โหเป็นลูกเต็มเลย แต่รอบนี้ไม่รู้จะได้เปล่านะเดี๋ยวลองดู นะ เนี่ย ตัดให้มันสั้นลงนะฮะพอมัน ยาวออกมาเนี่ย ทำปุ๋ยไป เนี่ยตัดไว้เลยเนี่ยตัดไว้ ตัดไว้ ตัดมันสั้น ต้องตัดแต่งกิ่งมันนะเพื่อนๆนะ เพราะว่า ถ้าไม่ตัดนะมันก็ไม่ค่อยจะติด <coughs> ไม่ค่อยจะติดลูก เอามาถม โคนให้มะนาวเนาะ ไอ้ หยวกกล้วย มาใส่ให้ต้น พีนัทบัตเตอร์ของ พี่ต้อมนะคะนี่ คราวที่แล้วพี่ศิลาเอามาใส่นะโอ้มันแตกยอดดีเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมนี่ กำลังแตกยอดเลยเห็นไหมนี่เห็นไหม โอ้ยหยวกกล้วยนะอย่าประมาทนะเพื่อนเนี่ยจะบอกให้ เร่งการแตกยอดได้แบบว่าสุดยอดเลยแหละ เดี๋ยวจะพาไปดู นะเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในเนาะ เอาไหมโอ้ มันยอดหงิก เดี๋ยวพาไปดู เนี่ย พี่ศิระมาใส่ต้นมะนาวนี้นะอันนี้ต้นมะนาวยักษ์นะของพี่สมนะคะเนี่ย พี่ศิระเอากากแบบเอาไอ้ อะไรนะหยวกกล้วยนะ เห็นไหมเอามาถมโคนไว้เพื่อนๆเนี่ย ดูเขาแตกยอดสิเนี่ย เต็มเลยนะฮะเนี่ยเร่งการแตกยอดออกใบดีมากนะนู่น เห็นไหม สุดยอดเลยนะคะ นั่น เห็นไหมเพื่อนๆ แตกยอดออกใบเพียบเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นกิ่งตอนนะเพื่อนๆนะเวลาที่เราเอาอันเนี้ยมาใส่ ไอตัวหยวกกล้วยเนี่ยมาใส่นะมันเพิ่มไนโตรเจนให้กับดินเนาะ เสร็จแล้วรากมันก็จะเดินดีไงเพื่อนๆพอรากเขาเดินดีมันก็แตกยอดออกใบเต็มเลยเนี่ยเห็นไหม นะคะ มันกระตุ้นการ แตกรากได้ดีนะเนี่ยทำให้รากมันเดินดี มันเป็นไนโตรเจนไงเหมือนกับปุ๋ยเย็นนะเพื่อนๆเนี่ย นี่อันนี้มาใส่ให้ ต้นมะนาว แป้นดกพิเศษนะของพี่ต้อมคราวที่แล้วของพี่ต้อมต้นนี้เนี่ยเราใช้ เขาเรียกนะแขนมัน แขน ไม่ใช่เหมือน ใช้แขนกล้วยเนาะมาใส่ นะไม่ดีเท่านะไม่ดีเท่านะเพื่อนๆเนี่ย ไม่ดีเท่ากับหยวกกล้วยนะหยวกกล้วยเนี่ยดีกว่าแขนกล้วย รู้จักไหมล่ะแขนกล้วยอ่ะ <laughs> แขนมันน่ะเอาไปเป็นวัสดุปลูกก็ดี นะแต่ถ้าเป็นตัวหยวกมันเนี่ยโอ้โหมากบไว้นะเพื่อนๆนะมัน เร่งการแตกยอดออกไปดีแล้วก็ทำให้รากเขาอะ ขยายดีนะคะเพื่อน นี่ นะ ก็คือพิสูจน์แล้วนะพิสูจน์แล้วหลายงานละเพื่อนๆนะคะ เนี่ยแขนกล้วยนะเวลามันแห้งลงมันจะเป็นอย่างนี้แขนกาบเนี่ย กาบกับแขนมันเนี่ยเวลามันแห้งแล้วจะเป็นอย่างนี้ อันนี้เอาไป ห่มดินน่ะดี ห่มดินน่ะดี นะ แต่ถ้าเราจะใส่เป็นปุ๋ยต้องใช้หยวกมัน นะ พี่เสร็จแล้วมาใส่ไว้เต็ม เนี่ย กาบกับแขนมันนี่แขนอันนี้เขาเรียกแขนกล้วยนะ หยวกมันก็คือลำต้นมันเนี่ย บางคนก็รู้อยู่แล้วเนาะบางคนไม่รู้เนาะเพื่อนๆ <laughs> ก็อย่าว่ากันนะคะ ก็สำหรับคนที่ไม่รู้นะคนรู้ก็ผ่านไปนะเพื่อนๆนะ เกษตรรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่รู้เนาะเด็กรุ่นใหม่ๆนี่หยวกก็คือลำต้นมันนี่แหละค่ะนี่พี่เสียสับไว้นะสับไว้ตรงนี้เพราะว่า จะให้มันบำรุงต้นกล้วยต้นนี้นะ อันนี้กล้วยต้นนี้พี่ศรีรัตน์เอา ตัดมันลงนะ นี่ เลี้ยงต้นมันเดี๋ยวเราจะมาดูเนาะว่า มันจะสูงแค่ไหนฮะเพื่อนๆเนี่ย กล้วยต้นนี้เพราะต้นแม่เขาเนี่ยสูงสุดยอดเลยนะนี่ดูต้นนี้สิอันนี้ยังไม่ได้ตัดนะนี่ โตไวๆนะพุ่งขึ้นไปนู่นอีกอะ เดี๋ยวจะตัดลงแล้วนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาหยวกมันไปกินเนาะ เราก็จะเลี้ยงต้นนี้ นะเลี้ยงต้นนี้ให้มันโตก่อน นะ ไม่งั้นต้นนี้มันจะแข็ง นะตัดแล้วเดี๋ยวมันก็จะงอกออกมาเหมือนต้นนี้แหละต้นนี้พี่เสียก็ตัดนะคะนี่ ก็งอกออกมาใหม่ นะต้นกล้วยอ่ะตัดเดี๋ยวมันก็งอกนะคะเพื่อนๆเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ นะคะ เห็นไหมนะตัดนะงอกขึ้นมาแล้วนะ อันนี้กล้วยน้ำว้าเนาะ แต่กล้วยหอมนี่ยังไม่รู้นะเพื่อนๆเดี๋ยวดูไปก่อนเพราะว่าสภาพต้นมันไม่ดีเนาะตั้งแต่ทีแรกที่พี่ศิรัตน์มาตัดมัน เพราะว่าไอ้ต้นกล้วยน้ำว้ามันล้มใส่กระแทกมัน แต่เดี๋ยวดูไปไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะตรงนั้น นะ แต่ถ้าต้นมันดีๆสมบูรณ์น่ะตัดมามันก็ แตกค่ะเพื่อนๆเนี่ย ตัดมันก็แตก ต้องกลัวมันตายนะมันไม่ตาย นะคะ เอาไปแล้วเนาะสำหรับวันนี้ อากาศไม่ดีเลยเพื่อนๆวันนี้ เวลาอากาศมันอ้าวๆเนาะโอ้โหต้นไม้นี่แสดงอาการให้เรารู้เลยนะเพื่อนๆ ถ้าอากาศดีต้นไม้มันจะสดชื่นนะ ถ้าอากาศไม่ดีนะโอ้ต้นไม้นี่ดูออกเลยนะมันเฉา ดูโทรมๆเลยแหละถ้าอากาศไม่ดีอ่ะ มันเหมือนกับออกซิเจนเนาะ ออกซิเจนในอากาศไม่ดีอ่ะ ต้นไม้มันก็ดูเฉาดูแบบ ดูยังไงดูไม่สดชื่นนะเพื่อนๆนะ คนเป็นเกษตรก็จะดูออกนะ คนปลูกต้นไม้จะดูออกนะเพื่อนๆเอาไปแล้วนะคะวันนี้เนาะไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ